จิตมันสงบลง พอมันสงบเท่านั้นล่ะ บัดนี้มันมันกลับออกมาใช้ชีวิตมันบ่คือเก่าแล้ว เห็นหยังยิ้ม ไปหน้าก็หน้าก็เข้ามีแต่กกงามๆปลาก็หลาย แนมเห็นหยังให้ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนโลกระวังสิแนมเห็นคนก็คือจังสิมีแต่ผู้ใจดีๆเห็นเมียก็มีแต่ลี่โตนเมีย เฮ็ดจั่งใดสิกล้าหนีจากเขา <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> แม่งแข้งออกอาละวาดช่วงนี้ จิตที่มันได้สมาธิใหม่ๆปฐมฌานสมถะ เข้าไป เข้าไปลิ้มรสตัวนี้ มันสิเปลี่ยนเปลี่ยนความเห็นเฮา แต่ก็ยังยึดบ่ทันได้เด้มันสิมันสิหลอกล่อเฮาเด้เด้ ผู้เมียว่า ไปภาวนาไปอยู่วัดมาคือเป็นแนวนี้วนผัวเป็นบ้าแล้วประมาณนี้ว่าซั่นอยู่ผู้เดียวก็ยิ้มอยู่ผู้เดียวเห็นบ่ เป็นหยังที่เว้ามานี่เป็นหยังมันจึงเป็นแนวนั้น ใจมันมีความสุข พอใจมันดีปุ๊บมันสิเห็นทุกอย่างดีหมด เนี่ยมันสิพลิกไปสิ มันเข้าบ่ดีปานใดมันก็สิเห็นในมุมดี มันเป็นอยู่เดือนหนึ่งแล้ววะมันเป็นอยู่เกือบเดือน
อยู่เดือนหนึ่ง
อ่า บัดที่นี่พอสมาธิมันคลายออกโอ้ยเรานั่งหัวขวนอยู่ของเราหัวขวนแนวใดอันเขาที่เราเคยวางงามๆมีแต่หญ้าแล้ววะ <laughs> เอากูก็เห็นมันงามแล้ว มันก็เห็นเป็นแนวนั้นเรามาถาม <laughs> ก็นั่งหัวขวนกันเหรอ เอ็นบอกมันเสื่อบ่ได้เด้อาการของใจอาการทางจิตนี่ ใจเขามีสมบัติเนี่ยเดี๋ยวมันสิแสดงสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมา เคยได้ยินบ่สันเวลามันมันสงบลงเบา สิพากันหัวเคยเห็นบ่หนูก็เลยว่านี่แล้วอันเดียวกัน ภาวนาไปแนวเพิ่นสิเบาเด้ถ้าจิตอยู่ในฌานมันบ่แม่นเบาแค่หลับตาเด้มื่นตาอยู่กับเบา เบา ช่วงหนูเป็นน่ะ นั่งสมาธิปีแรกๆที่เว้าความอันนี้ให้ฟัง มันเบา เบาในความรู้สึกคือเจ้าของนี่ค่อยลอยขึ้น บัดนี้ความคิดมองได้ห้ามมึงลอยออกทางหน้าต่าง <laughs> เสียจังไดเนาะก็ได้เอาเสื้อผูกขาเจ้าของใส่กับเตียงไว้ย่านเจ้าของลอยออกเบิ่งดิมันเป็นบ้าปานนั้นดิ <laughs> มันเป็นนี่ เรานั่งอยู่นี่เราสิเอามือจิกจังซี่ไว้เราว่าเราสิหอขึ้น <laughs> นี่ พวกพวก นี่อาการ พวกเขาบอกเขาเป็นตาอยากหัวอยู่แต่ว่าพวกกลุ่มกันเนี่ยมันพอแห้งเลยเด้อตอนมันเป็นนี่สิ มันเป็นอีหลี ว่าขึ้นมานี่คือผู้ใดเป็นอาการพวกนี้อย่าไปเชื่อมันอย่าเพิ่งไปเชื่อมันเพราะว่ามันเป็นอีหลี แม่นมื่นตาก็เป็น เป็นอยู่หึงยิ่งกำลังสมาธิละเอียดละอ่อนเข้าไปเลิกเท่าใดอาการที่แสดงขึ้นก็ละเอียดเท่านั้น แก้จังไดแล้ววะบ่แก้ หูจักมัน อาการทุกอย่างที่เกิดขึ้น เฮาบ่ได้มีหน้าที่แก้เด้ แค่เฮาสร้างกำลังสตินี่ขึ้นมาแยกออกมาเป็นผู้ฮู้ เอาลมนี่เป็นตัวเกาะทีนี้สังเกตเบิ่งบ่ว่ามันลืมลมหนูก็เลยว่าแม่นแล้ววะ มันยิ้มอยู่เบิดมื้อนั่นเห็นบ่ก็เลยว่ามันพายิ้มก็ยิ้มมันพาหัวก็หัว แล้วมันก็สิเว้า เห็นไผมามันก็อยากเว้านำเขาอยากสอนเขาแม่นแล้ววะเห็นมีแต่ความดีๆมีแต่อยากให้คนปฏิบัติธรรมแม่น นี่แหละ ควกกันมานั่งเว้าอยู่เบิดมื้อ บอกว่าเราก็ยังหัว คือว่าเจ้าของอ่ะ ไปสอน ไปสอนเขา ข้างบ้านนู้นหน้าบ้านตรงข้ามกันขายตำบักหุ่ง เขาเจ้าตำบักหุ่งอยู่เป็นไหนก็ไปยืนเว้าทำไม
ไม่ใช่ของคุณจ้า
ไปย่ำบักหุ่งซอยเขาไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเบิดเด้ เพื่อที่สิเว้าให้เขาฟัง โอ้ยจะไปมันลงทุนขาดขึ้น มันบ่ได้พวกเป็นแนวนี้สิบ่ฮู้ว่าไผควรเว้าหรือบ่ควรเว้านี่สิ่งที่แตกต่างสิอยากเว้ากับซุคนสิอยากสอนกับซุคน แต่ว่ามองมองสังเกตบาดนี้คันเขาบ่ฟังเพิ่นสูนนะบัดเนี่ย สมาธิเนี่ย คันไผว่าโอ้บ่แม่นดอกจังซั่นนะสิสูนฟึดฟึดขึ้นพวกขี้บาปว่าซั่นว่าให้เขา โอ้ เป็นตาหน่ายคือหยังเนี่ย มันเป็นเนี่ย เป็นแต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ย บาดระวังไหนเหรอ เรานั่งเว้าอยู่นั่นแล้ววะ เราแนมเห็นเมียเรานอนอยู่ขออนุญาตเด้อจักเราสิเป็นไปเด้อ แล้วก็นั่งแนมเบิ่งเมียเราแล้ววะ นั่งแนมเบิ่ง เมียกูอยู่ไสแล้ววะนั่งถามเจ้าของกันนะนั่งถามเจ้าของมองใดเป็นเมีย คิดเอานะ แล้วเฮาอยู่ไส คันเฮาไปบวชนี่ เขาสิอยู่จังไดคิด คิดกลับไปกลับมาจนจนบวชแล้วก็สึก <laughs> ความคิดน่ะเจ้าของยังนั่งอยู่หม่องเก่าอยู่ เพิ่นเอิ้นพิจารณาธรรม เขาบ่เข้าใจเลยว่ามันตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ถามเจ้าของตอบเจ้าของอยู่จั่งซี้ มันสิวนเวียนอยู่ในเรื่องพวกนี้จนว่างลงบ่ได้ คิดหลายๆก็เมื่อยเด้บัดนี้แม่นแล้วว่าคิดหลายๆกินก็บ่ได้นอนก็บ่ได้ก็พาเจ้าของนอน คุมเจ้าของนอนหลับ บัดคันนอนหลับหูเมื่อขึ้นมาเออแบบนี้สำบาย คันสำบายสินอนต่อเอ้ยมันบ่แม่นเด้ต้องปฏิบัติต้องคิดนะ เพิ่นเข้าใจว่าความคิดนั่นคือการปฏิบัตินี่คือการพิจารณาธรรมเพิ่นว่าเด้ นี่ มันสิหลอกล่อไป ตัวนี้บ่แม่นเด้อย่าไปคิดนำมันเด้ การปฏิบัตินี่เฮาฝึกสติเฮาอย่าหลงสน ฝึกสติขึ้นมานี่เพื่อให้เห็นอารมณ์เห็นความคิดบ่แม่นไปซอยมันคิด บ่แม่นไปพยายามดับอารมณ์เด้อารมณ์เกิดขึ้นนี่ให้ฮู้จักกลับมาลมปั๊บโลด ถ้าเฮามาโฟกัสที่ลมปั๊บถ้ากำลังสติมันมีมีกำลังพอสมควรอารมณ์นั่นสิดับลง ถ้าอารมณ์นั้นบ่ทันดับลง ให้เฮาดึงลมใหม่ อ่า เฮาบ่แม่นว่าไปโฟกัสดับที่ตัวอารมณ์เพราะการที่เฮาไปยุ่งกับอารมณ์นั่นคือการเพิ่มกำลังให้อารมณ์มันสิใช้วิธีคิดแก้ อารมณ์สิแรงขึ้นเรื่อยๆบัดนี้ถ้าเฮาแนมข้ามช็อตนี้ไป เฮาสิเห็นเลยว่ามัน มัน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 มีอารมณ์มันโมโห ความโมโหนั่นก็ตั้งบ่ได้อยู่ตลอดดอก แต่โดยตัณหาของเฮาเนี่ย พยายามดับ พยายามดับต้องดับ จริงๆแค่เฮาถอยออกมาเป็นผู้ผู้เบิ่งซื่อๆ แค่สร้างกำลังสติขึ้นมาซื่ออย่าไปยุ่งกับมัน แล้วเฮาสิเห็นสันดานเจ้าของ บัดที่นี่นี่ ความจริงสิเปิดเผยขึ้นกับหม้องนี้เวลาที่เฮาบ่เข้าไปร่วมปรุงแต่งกับมันบ่เข้าไปยุ่งกับมัน เฮาสิเห็นธาตุแท้เจ้าของเลยล่ะ จากที่เคยเป็นคนดี <laughs> เฮาสิเห็นความบ่ดีในใจโอ้ยมันคือเป็นแนวนี้ มีแต่ความบ่ดีถ้าเบิ่งขอคัก ความดีนี่น้อยแฮงที่โดนๆก็บ่โผล่ขึ้น แนมเห็นหมู่นี่สิตำหนิไว้ก่อนแล้ว จักมันถูกมันผิดล่ะนี่ ถ้าบ่เห็นเว้าออกไปเลยเด้อบาดนี้นี่ สิขวางเห็นบ่ขวาง เดรัจฉานนี่บ่ได้มาจากหยังเด้มาจากขวาง ขวางไปทั่ว ขวางไปทั่วบ่ฮู้จักหยังบ่ฮู้เหตุฮู้ผลย่างไปได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ขวางเข้าไปก่อน ขวางหยังล่ะคิดว่า ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเห็นบ่ ยิ่งยิ่งสิ่งที่เฮาขวางมีประโยชน์ต่อคนจำนวนมากเท่าใด วิบากตัวนั้นก็กลับมาหาเฮาเท่านั้น เฮาอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆเด้ การฝึกเนี่ยเพราะว่าทุกขณะคือกรรม ทุกขณะนะ บ่ได้เว้าถึงเป็น อย่างอื่น เว้าถึงเป็นเรื่องของขณะจิตบางคนถามว่าต้องฝึกหลายปานใดฝึกสติ ฝึกจนมันหูทันทุกขณะ เฮ็ดจั่งใดมันสิหูทันคักปานนั้น ก็เกิดจากเจตนานี่ล่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกไป ค่อยๆสะสมนิสัยตัวนี้ขึ้นมา มันสิค่อยเป็นของมันเอง มันสิค่อยเรียนรู้ของมันเอง มันบ่มีไผดีมาตั้งแต่ต้นแล้วก็บ่มีไผ บริบูรณ์มาตั้งแต่ต้น พระอรหันต์ก็เกิดจากปุถุชนนี่ล่ะ แม่นบ่ล่ะเออเพิ่นก็ผ่านความเพิ่นก็บ่ต่างจากเฮาดอกล้มลุกคลุกคลานมาคือกันครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าแต่อีหยังล่ะที่ที่เพิ่นต่างจากเฮาบาดทีนี้ ความตั้งมั่นความเด็ดเดี่ยวศรัทธาอินทรีย์ทุกอย่างเพิ่นพร้อม ละเฮาเนี่ยกลับมาหาเจ้าของว่าเฮาขาดหยัง เฮาต้องตอบเจ้าของให้มันได้เด้ในเมื่อถ้าเฮาตอบเจ้าของไปบ่ได้เฮาก็ไปต่อบ่ได้คือกัน ในเมื่อเฮาฮู้สิ่งที่เจ้าของขาดเฮาก็ดำเนินแค่นั้นเอง มันมีแค่นี้ อาศัยหยังล่ะอาศัยศีลสมาธิปัญญาอาศัยมรรคตัวนี้ล่ะคือทาง ทางตัวนี้คือการดำเนินเด้คือประพฤติปฏิบัติเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติบ่แม่นว่ามานั่งคิดนั่งพิจารณาเอา ต้องลงมือเฮ็ด เฮ็ดแนวใดล่ะทานคือหยังล่ะ ศีลคือหยังล่ะ สมาธิคือหยังปัญญาคือหยังมันสิเป็นเหตุเป็นผลในโตของมันเองสืบเนื่องกัน สืบเนื่องกัน จนมันเป็นอันเดียวบาดทีนี้อธิศีลอธิจิตอธิปัญญานี่เป็นอันเดียวจิตเป็นอันเดียวเป็นสัจจะฮู้อยู่บาดทีนี้อุเบกขา ทรงฌานอยู่ตลอดเวลา บ่แม่นบ่ฮู้จักหยังเด้อารมณ์ก็ฮู้อยู่อันใดเกิดขึ้นก็ฮู้อยู่แต่ว่าบ่เข้าไปเป็นกับมันบ่เข้าไปยุ่งกับมัน ร้อนก็ฮู้หนาวก็ฮู้หิวก็ฮู้ เจ็บก็ฮู้จัก ความบีบคั้นขึ้นมาก็ฮู้จัก ฝืนดิล่ะคันเพิ่นสิว่าทุกข์ที่ทนได้ยากว่ะอีหยังทนได้ยากความบีบคั้นของอารมณ์นี่แหละ กับตัวอารมณ์ในจิตในใจเฮานี่แหละคือกิเลสบ่แม่นแนวอื่นเด้ มารอีหลีอยู่ภายใน ความทุกข์อีหลีก็อยู่ภายใน บ่มีไผสร้างทุกข์ให้เฮาได้ มีแต่เฮาสร้างให้เจ้าของอยู่ทุกขณะ ปรุงแต่งอารมณ์ ขึ้นมา แล้วก็หลงเอง แล้วก็วนอยู่ในอารมณ์จนหาทางออกบ่ได้การมาปฏิบัติก็คือมาหูจักอารมณ์ มันทำงานจั่งใด มันเข้าไปปรุงแต่งจั่งใดความทุกข์เกิดขึ้นจั่งใด เนี่ย เมื่อใดที่เฮาหูจักมันอย่างท่องแท้เห็นการทำงาน งานของมันอย่างชัดเจนมันก็ว่างออกจากกันโดยที่บ่มีเจตนาการว่างหรือการละ มันสิหูทันของมันเอง การหูทันแต่ละขณะนี่แหละคือการว่าง มันบ่แม่นว่ามาหยิบแล้วก็ว่างลงบ่แม่นดิ <laughs> อันนี้มันเป็นอาการ เมื่อใดที่เราเห็นอารมณ์ด้วยด้วยด้วยความรู้สึกตัวตัวสติ สตินี่สำคัญแฮงเด้มันเป็นภาษาที่ง่ายอยู่สตินี่ สติสตินี่สติคือหยังล่ะ ความรู้สึกตัว ถ้ารู้สึกตัวอยู่รู้สึกรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกลมนั่นมาไทยเลย ถ้าหูหูอยู่ในลมอยู่มันก็เห็นอารมณ์เห็นความปรุงแต่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ถือหู ตัวสติเป็นผู้หู มันสิมีมันสิเห็นจังซี่ มันสิเห็นแยกออกว่าอารมณ์ความคิดนี่เป็นสิ่งที่ถือหูมันบ่แม่นเฮา มันบ่แม่นเฮาแต่ถ้าเฮาบ่มีสติปุ๊บเฮาสิยึดอาการพวกนี้เกิดขึ้นนี่ เป็นเฮาทันที เป็นเฮาสุขเฮาทุกข์เฮาร้อนเฮาหนาวทันทีอุปทานนั่นนี่เขายึด มันขบวนการมันนี่ เฮาบ่จำเป็นที่สิต้องไปเข้าใจเด้บ่ต้องเข้าใจ แค่จับหลักลมตัวเดียวเฮ็ดจั่งใดจิตนี่สิอยู่กับลมได้เป็นอันเดียวกัน แล้วความรู้ ความรู้แจ้งมันสิตามมาบ่แม่นความคิด การเห็นคิดนี่ล่ะจังเป็นการเดินวิปัสสนาที่แท้จริงบ่แม่นว่าเขาไปคิดกับมัน เห็นคิด สตินี่ล่ะเป็นตัวเห็นตัวความรู้สึกโตนี่ล่ะมันสิแยกออกมาบัดนี้มันที่เขาที่เขาที่เขากำลังมันหลายเขามันสิบ่เคลื่อนเลย โตฮู้นี่สิบ่เคลื่อน สิเป็นความรู้สึกโตสิเป็นสติสัมปชัญญะโตสัมปชัญญะนั่นแหละคือโตปัญญา ปัญญาแนวใดอารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บมันสิตัดมันสิตัดของมันเองเลย มันสิยังบ่ทันได้เป็นอารมณ์ซ้ำ ฝึกใหม่ๆเนี่ยโอ้ยความคิดเนี่ย แค่ภาพมโนสิปรุงต่อนี่วาบไปเบิดโตนี่ ถ้าถ้าบ่ทันเข้าถึงหม่องนี้บ่มีทางบ่มีทางอื่นที่สิพ้นออกจากทุกข์ได้ มีทางสายเดียวมีทางเดียวเท่านั้นคือต้องเห็นโทษของความคิดเห็นโทษของมโนกรรม ด้วยกำลังของสติ มันสิเป็นเองได้บัดนี้ความเพียรที่แท้จริงจึงสิเกิดขึ้น บ่แม่นนั่งหลายย่างหลายคนละเรื่องเลย อันว่านี่เป็นเพียงกิริยาภายนอกเพื่อที่สิให้เฮ็ดหยังล่ะก็กิริยาภายนอกเพื่อหยังทรมานกายกิเลสมันบ่ได้อยู่อยู่นำขาเด้กิเลสบ่ได้เกิดอยู่ขาบ่ได้เกิดอยู่แขนเกิดอยู่จิตพี่อยู่ภายในพี่ แต่ว่ามันเนื่องกันบาดที่นี่ถ้ากายถ้าร่างกายนี่บ่ได้รับอาหารที่เต็มที่เบิด เฮาเริ่มขัดใจมันเห็นบ่ซึ่งเป็นอารมณ์คือเก่า บ่ให้มันกินตามที่มันอยาก มันอยากกินหลายๆให้มันกินหน่อยๆจากเคยกินสามมื้อเหลือกินมื้อนึงจากเคยกินมื้อนึงเหลือสองมื้อกินเทื่อเฮาสิเห็นเลยกายเบาพอกายเบาปุ๊บลมหายใจเฮาจิตเฮาก็สิเบามันสิเนื่องกัน มันสิเห็นอาการทางกายชัดเจนบัดนี้พอมันเห็นชัดเจนปุ๊บการทำงานทางกายทางจิตรูปกับนามนี่เฮาสิเห็นความสืบเนื่องของมันมันทำงานจังได บ่มันคิดเอาเด้มันสิเห็นพอมันเห็นปุ๊บโตโตเห็นนี่ล่ะมันสิจัดการ จากแต่ก่อนเนี่ยเฮาเฮายึดว่ามันเป็นเฮาทั้งเบิดเฮาสิเริ่มเห็นว่าเฮาควบคุมหยังบ่ได้เลยเฮาแค่เป็นผู้รู้ มันสิมีอารมณ์มันสิเจ็บมันสิปวดมันบ่บอกเฮาก่อนเลย สิเจ็บท้องปวดหัวนี่มันบ่เตือนเฮาจักเม็ด หน้าที่เฮาอย่างเดียวคือรู้แบบที่มันเป็นแล้วก็ยอมรับ แต่แต่นี่สังเกตบ่มันเป็นหยังขึ้นมาปุ๊บเฮาพร้อมที่สิแก้ไขเฮาบ่เคยหยุดเลยเฮาบ่เคยหยุดตัวตัณหานี่มันทำงานอยู่ตลอดเวลาเฮาบ่เคยหยุดมันเพราะเฮาบ่เคยเห็น มันผลัก มันพุ่งอยู่ตลอดเวลา ซ้ำไอ้เปิ้นเว้าเมื่อคืนมันเป็นคือจังมันวืบออกไปแม่น เฮาเว้าแต่ซื่อมันตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยากมันสิเป็นลักษณะทะยานมันเห็นชัดปานนั้นเด้อาการความเห็นนี่มันสิวืบออกไปเลยเวลามันเป็นดึงเข้าเวลาเฮามีสติปุ๊บหายใจเข้าวืบมันสิกลับมามันก็สิเห็นในลักษณะดึงเข้าผลักออกดึงเข้าผลักออกเห็นใหม่ๆนี่เอ้ามันเป็นอีหยังมันคือเป็นแนวนี้มันสิเห็นจังซี่เด้ เห็นเป็นอาการบ่ได้เห็นเป็นซื่ออันเป็นซื่อนั่นคือความคิดคือจิตสังขาร แล้วเฮาก็จำเอาแต่ซื่อนี่ล่ะมันเลยพลาด ตัวสัญญาเลยปิดบังปัญญา กลับกันแค่เฮาฮู้ฮู้เท่าทันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี่ล่ะ ง่ายๆซื่อๆตรงๆนี่ เขาสิเห็นความอารมณ์ของเฮาบัดนี้นิสัยเฮาสันดานเฮาอนุสัยเฮา ว่ามันเป็นแนวใด แก้ไปตามเหตุได้บัดนี้อาศัยอาศัยความดี อาศัยกุศลนี่เป็นตัวหล่อเลี้ยงเพราะว่าถ้าบ่มีกุศลปุ๊บถ้าบ่มีความดีบ่มีปีติมาหล่อเลี้ยงจิตนี่มันสิมีแต่อกุศลสัญญาเก่านี่สิมีแต่อกุศลสิมีแต่ความบ่ดีเกิดขึ้นถ้าบ่สัญญาใหม่บ่มีความดีสิแก้กันบ่ได้สิทุกข์แฮง สิทุกข์ ทุกข์บ่แม่นทุกข์ส่ำใดส่ำหนึ่งได้ฮ้อนเผา โอ้ยมันมันก็เลยนอกเหตุเหนือผลนอกเหตุเหนือผลในสิ่งที่สิมาอธิบายในสภาวะของพวกนี้ แต่ว่ามันเป็นจั่งซั้นอีหลีมันก็เลยคนละเรื่องเลยกับภาษา คนละเรื่องเลยการมานั่งอธิบาย อันนี้เพื่อเพื่อที่สิเป็นแนวทางการเว้าธรรมะ ยังบ่เป็นโตธรรมะเด้ เป็นแค่การได้ยินได้ฟังแต่มื้อใดที่เฮากลับมาเบิ่งเจ้าของ นี่โตธรรมะอยู่นี่ อยู่ภายในอยู่ในใจเฮาอารมณ์เกิดขึ้นเห็น ความรู้สึกเกิดขึ้นเห็น เราพยายามตัดกลับลงสร้างกำลังของสตินี่ขึ้นมา กรรมดีนี่ล่ะความดีนี่ล่ะ เป็นเหตุ ก่อให้เกิดความสุขก่อให้เกิดปีติ โตปีติโตความสุขนี่มันสิพัฒนามาจากสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญามันสิเป็นอันเดียวกันตลอดสาย เฮาบ่สามารถที่สิสั่งให้เจ้าของมีปัญญาได้เลย บ่สามารถที่สิสั่งเจ้าของให้มีสมาธิได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดเหตุของมันได้ ซ้ำเฮาปลูกต้นไม้นี่แล้วเฮาบ่สามารถสั่งมันให้มันออกหน่วยในมือเดียวได้แต่ว่าเฮาสามารถรดน้ำพรวนดินสร้างเหตุไป สะสมนิสัยตัวนี้ไป เหตุพร้อมเหตุถึงพร้อมเหตุมันเพียงพอผลมันก็เกิดขึ้นแค่นั้นล่ะ บ่แม่นไปนั่งถาขอกับง่วงงู <laughs> ไปถา ไปขอบารมีเพิ่น หนูได้ยินดูดู ไปขอเพิงบารมี มันเพิงกันได้สมองบารมีคือนิสัย เฮาต้องฝึกต้องหัดเจ้าของ ในเมื่อบารมีคือนิสัยเฮาสิเพิงบารมีหลวงตาเฮาก็เบิ่งนิสัยหลวงตาติล่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นพาเฮาเฮ็ดหยังแล้วเฮาก็เอานิสัยความดีของเพิ่นนั่นล่ะมาประพฤติปฏิบัติดำเนินรอยตามเพิ่นนั่นล่ะมันจังสิเป็นเพิงบารมี เพราะว่านิสัยที่เฮาได้จากเพิ่นมานั่นล่ะมันสิเป็นบารมีเฮาบัดแล้วเฮาก็สิได้เพิงตัวนั้นล่ะ นี่ล่ะเหตุ มีคำถามบ่ <laughs> ได้ยินบ่ทั้งหลัง <laughs> บ่ได้ยินก็อดสาเอาเด้อบ่
คำถามจากคุณสุดารัตน์ กราบขอความเมตตาเจ้าค่ะ ความคิดกับอารมณ์เหมือนกันหรือไม่เจ้าคะ ขอบคุณมากเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนค่ะ <laughs> แต่ชื่อมันก็ต่างกันแล้ว ความคิดก็คือความคิดอารมณ์ก็คืออารมณ์ แต่ถ้าเฮาบ่มีสติ เฮาสิเข้าใจว่ามันคืออันเดียวกัน เพราะว่ามันใกล้เคียงกัน ซ้ำน้ำเย็นอยู่ในน้ำแข็งนี่แหละ ซ้ำน้ำขุ่นกับน้ำใสเนี่ยมันมาจากอันเดียวกันนั่นแหละถ้าสิเว้าถึงเหตุถึงผลมัน แต่เพราะว่าเฮาบ่รู้จักมัน ความคิดนี่เป็นจิตสังขาร เป็นสัญญา เป็นฝ่ายถ้ามันเป็นเพียงสัญญาเป็นเพียงความคิดซื่อๆนี่บ่ทันเข้าไปปรุงรวมตัวนี้บ่มีกำลังเด้ คือซ้ำแม่งมีนี่ แต่ถ้าเฮา สมมุติ นั่งอยู่นี่ปุ๊บ อีไม่ ระลึกฮอดบ้านปุ๊บ ถ้ามันตัดกลับเดี๋ยวกำลังของสติตัดกลับมาอยู่ในลมปุ๊บอารมณ์คิดฮอดบ้านนั่นสิดับลง แต่ถ้าความคิดผุดขึ้นมาปุ๊บคิดฮอดบ้าน ถ้ามันคิดต่อนี่สังเกตเด้อมันสิมีขยักสองของความคิด มันสิปรุงแต่งต่อ พวกอยู่บ้านเป็นจั่งใดหมาเป็นจั่งใดผัวเป็นจั่งใดถ้าปรุงแต่งในทิศทางที่หงุดหงิด ก็สิโมโหนี่มันสิเป็นอารมณ์ต่อ อุปทานเกิดความอยากเกิดภพชาติเกิด มันสิเป็นในลักษณะนี้ แต่ถ้ากลับกันบาที่นี้คิดขึ้นมาปุ๊บหูท่านตัดกับลงความคิดอันดับลงยังบ่ทันได้เป็นเวทนา กับอีกอย่างหนึ่งเราเลิกถึงหน้าผัวปุ๊บอารมณ์ขึ้นมานำแต่ถ้าหูเท่าท่านปุ๊บตัดกลับอันนี้ก็ยังทันอยู่ยังบ่ทันได้เข้าไปปรุงแต่ง สังเกตเบิ่งบ่มันสิมานำกัน แต่ถ้ามื้อใดที่เฮาบ่มีสติปะที่นี่กำลังสติมาบ่ทันบางเคยเห็นบ่บิ้วให้เจ้าของคิดพร้อม พยายามระลึกหานี่นี่หมองอันตราย เพลินในความคิดคิดบ่เป็นหยังดอกแค่ความคิด แต่ว่าพระพุทธเจ้าผัดบอกว่า กรรมที่อันตรายที่สุดคือมโนกรรม มีพิษร้ายแรงที่สุดคือมโนกรรมเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ อันเฮาผัดว่าเข้าใจว่าคิดซื่อๆบ่เป็นหยังบ่ทันได้ออกไปเว้าบ่ทันได้ออกไปกระทำทางกาย แต่ถ้าเฮารู้ทันความคิดการเว้าหรือการออกไปกระทำสิเกิดขึ้นได้บ่ เกิดขึ้นบ่ได้ เพราะเฮารู้ทันแล้วมันตัดจบกลับกันถ้าเฮาคิดเรื่องนั้นคิดซ้ำๆคิดฮอดผัวนี่คิดฮอดซ้ำซ้ำซ้ำอารมณ์เกิดขึ้นผัวตายแล้วแป๊บนึงมันสิไปเอาอารมณ์เก่าจากผู้ใหม่เด้อบัดนี้ แม่นบ่ <laughs> นี่ อารมณ์ถ้าเฮาบ่เห็นโทษมันสิเป็นในลักษณะนี้จากการคิดซ้ำๆนี่ล่ะ มันสิก่อกำลังกันขึ้นก่อวอดกันขึ้น จนเฮาได้ไปกระทำ เต็มรอบเด้อบัดนี้ ถ้าเฮ็ดเทื่อนึงถ้ามันผิดปุ๊บโดยที่มันบ่รู้สึกผิดรอบสองสิจิตสิบ่มีปฏิกิริยาเลยสิพอใจในการเฮ็ดผิดแล้วสิตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เป็นหยังเพิ่นจังว่ามันสิไหลลงต่ำมันสิแยกบ่ได้ว่าอันใดผิดอันใดถูก มันสิมีความย้านอยู่เด้หวาดกลัวอยู่ แต่ว่าแฮ่งสิต้านอารมณ์บ่ได้เป็นหยังจึงต้านบ่ได้เพราะว่าเฮาให้อาหารมัน เฮาคิดซ้ำๆเฮ็ดซ้ำๆแทนที่เฮาสิรู้ซ้ำๆเอ๊ะ มันมีแค่นี้ การฝึกก็คือกลับมาหูฝืนฝืน แม่นมันสิทุกข์ส่ำใดทุกข์ขนาดใดในอารมณ์ที่บีบคั้นเฮาขึ้นมาแต่ละอย่างแต่ละขณะถ้าเฮาบ่ยอมบ่แก้ไขบ่อดทนบ่ฝืนในขณะนี้ อารมณ์ตัวนี้กิเลสตัวนี้สิอยู่ในจิตเฮาสิอยู่ในสันดานเฮาไปเรื่อยๆแล้วมันบ่แม่นว่าเกิดขึ้นแล้ว อารมณ์ตัวนี้สำเร็จสำเร็จแล้วแล้วก็จบไปบ่แม่นเด้ กำลังของการ เฮาเคยเฮาเคยโกรธง่ายรอบหน้ามันสิโกรธไวกว่าเก่านี่ จนมันมันสะสมกำลังตัวนี้ขึ้นเต็มที่ สติหลุดเลยบาดที่นี่ คำว่าเป็นบ้าเนี่ยบ่มันเป็นมันเป็นย้อนหยังเนี่ยหลงอารมณ์ ย้ำคิดย้ำทำคนเป็นหลายซุมื้อนี้ ถ้าแม่นภาษาหมอเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นอีหยังฮึ ซึมเศร้า ซึมเศร้า ซึมเศร้านี่บ่แม่นโรคแนวอื่นเด้โรคหลงความคิดเจ้าของ ย้ำคิดย้ำคิดย้ำอยู่ในความคิดย้ำอยู่ในอารมณ์ตอกย้ำเจ้าของหลุดออกจากวังวนจากอารมณ์เจ้าของบ่ได้ นี่ อย่าคิดว่าคิดนิดนึงบ่เป็นหยังเห็นบ่เฮ็ดนิดนึงบ่เป็นหยังดอกแต่ถ้ามันได้มีกำลังละบาดนี่จากนิดนึงนี่ล่ะนี่ เฮาคือบ่กลับขั้วฮู้นิดนึงกลับมาฝืนฮู้ มันสิทุกข์ปานใดก็ฝืนฝืนกลับมา ตัดเข้าลมมันอารมณ์ยังบ่หายบ่เป็นหยังเด้ ให้เปลี่ยนอารมณ์อย่างน้อยๆให้สร้างกุศล อันใดที่เป็นความดีอันใดที่เป็น เป็นกุศลน่ะเฮ็ดหยังก็ได้ให้มันคลายจากตรงนี้ลงเพราะว่าอารมณ์มันบ่สามารถที่สิไปดับตัวอารมณ์ตรงๆได้ บ่ได้สามารถที่สิดับตามความอยากของเฮาได้ แต่สิ่งเดียวที่สิแก้ความบ่ดีในใจเฮาได้คือความดี มีแค่นั้น มีแค่นั้นมีแต่ความดีเท่านั้นที่สิแก้ความบ่ดีได้มันก็เลยต้องสร้างสร้างขึ้นมาทานศีลภาวนาให้มันมีกำลังในจิตในใจเฮา ความบ่ดีมันสิห่างออกเอง ทำบุญนี่เป็นปลายเหตุเด้ เป็นปลายเหตุแนวใด ถ้าเฮาบ่ยอมแก้ใจเจ้าของ โจรมันก็ทำได้เด้แต่ว่าสิให้โจรเซาเป็นโจรนี่นี่ยาก การมาปฏิบัตินี่บ่แม่นว่าให้ให้โจรไปเฮ็ดความดีเพิ่มเพิ่มขึ้นยึดในความดีนั่นบ่แม่นแต่ให้มาแก้นิสัยที่ไปเคยเป็นโจร ให้มาแก้ความบ่ดีในใจนี่สละออกทิ่มออกให้เบิดนี่คือทาน ทิ่มความบ่ดี ในเมื่อเฮาบ่เฮ็ดเหตุที่บ่ดี ความดีเฮ็ดแต่ความดีผลมันก็ต้องดีแม่นบ่ล่ะอ่านี่มันเป็นเหตุเป็นผลในโตของมันเอง คนอื่นให้โอกาสเฮาก็บ่บ่ท้อเฮาให้โอกาสเจ้าของเด้ เป็นหยังเพิ่นจังว่าพึ่งตนนี่ ให้กำลังใจเจ้าของให้มันเป็นมันมันสิทุกข์มันสิลำบากมันสิ บีบคั้นเฮาขนาดใด แต่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาส ลาทุกคนครูบาอาจารย์ไผก็ตามที่ย่างเส้นนี้ต้องพ้อสิ่งเดียวกันหมด คือความบีบคั้นในอารมณ์ ความทุกข์ที่ทนได้ยาก คือทนต่อต่อความบีบคั้นของจิตของใจเจ้าของนี่เราบ่ได้ทนต่อแนวอื่นดอก คันสมมุติสิว่าบ่คับที่อยู่ง่าย ถ้าใจมันบ่บ่สงบบ่ บีบคั้นขึ้นมา มันอยู่ยากแท้เด้ เพราะฉะนั้นแล้วหนูหนูก็ยังว่าให้รักษาใจเจ้าของดีๆเด้อ อย่าหาช่องให้มัน ผู้ว่าอันใดบ่ดีนี่ให้ออกห่างถ้าเฮาไปเผลอปุ๊บมันของ ใจของนี่บ่คือแนวอื่นของในคราวนึงมันระลึกถึงอยู่บ่เซา จำเวลาสิออกไปกิจนิมนต์ข้างนอกนี่บอกบอกแม่ชีจันบอกจัน ดูแลตัวเองดีๆบ่ได้ว่าให้ดูแลผู้อื่นเด้ให้เบิ่งใจเจ้าของนี่ให้มันดีๆถ้ามันรักษาใจเจ้าของได้มันจะสิรักษาผู้อื่นได้ถ้ารักษาเจ้าของบ่ได้บ่มีทางที่สิซอยไผได้ บ่มีทาง เบิดหลายก็สิเอาความเห็นเอาอารมณ์ของเจ้าของไปตัดสินเขาไปหยิบยื่นให้เขามันบ่เป็นกุศลในบัดนี้ มันเป็นอัตตา มีอีกบ่เฮา <laughs>